อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังทางช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้นะครับวันเสาร์เนาะวันเสาร์ที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เริ่มต้นเดือนใหม่มาได้หนึ่งวันแล้ววันนี้เป็นวันที่สองนะครับก็ขอให้สมาชิกทุกคนนะครับร่ำร่ำรวยรวยเนาะ อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคนนะครับนอนหลับฝันดีกินข้าวอิ่มๆนะครับผมไม่เจ็บไม่จนนะครับ วันนี้เหมือน <coughs> ขออภัยครับ <coughs> วันนี้เหมือนเดิมนะครับอาจารย์ก็จะเอาแนวทางนะครับตำนอย เนาะ ตำนอยฮานอยสามรอบมาแบ่งปันมาแชร์มาให้กับสมาชิก เอฟ ซี ทุกคนได้รับชมกัน นะครับผมเหมือนเดิมเราจะปังไปด้วยกันสำหรับแนวทางตำนอยวันนี้นะครับก่อนจะไปดูนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องอาจารย์หมีพาเฮงไว้ด้วยนะครับและใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับไปรับแนวทางฟรีๆในกลุ่มนะครับมีทุกแนวทางให้เลือก นะครับก็สามารถกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะครับผมลิงก์ปักอยู่ใต้คลิปจิ้มเข้าไปกดเข้าไปนะครับจะขึ้นบ้านมงคลรวยทรัพย์แล้วก็ให้ทุกคนเพิ่มเป็นเพื่อนแล้วแชทบอกน้องแอดมินบ้านมงคลรวยทรัพย์ได้ เลยเนาะว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับผมเข้าฟรีตลอดชีพ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสักบาทได้สมัครอะไรทั้งสิ้นทุกคนนะครับใครอยากสนใจ จะเข้า ก็กดเข้าไปได้เลยอ่ะมาดูแนวทางตำนอยฮานอยวันนี้กันนะครับสามรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี ตามนี้เลยนะครับทุกคน capture หน้าจอไว้เด้อ นะครับ วันนี้นะครับวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันนี้ฟันสี่กับแปดสำหรับตำนอยนะครับ ฟันสี่กับแปด สองตัวนี้นะครับรูดสี่รูดแปดนะครับสองตัวนี้เลย นะครับรูดสี่รูดแปดนะครับตัวเจาะสี่ศูนย์ นะครับสี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่แปด นะครับผมอ่ะ กล้องทำไมมันเบอร์เบอร์เดี๋ยว แป๊บหนึ่งเด้อทุกคนเด้อ อ่ะนะครับผม สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่แปดนะครับ แล้วก็แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดสอง แปดหกนะครับสามตัวครับหนึ่งสี่แปด ศูนย์สี่สอง ห้าแปดสองนะครับผม หนึ่งสี่แปด ศูนย์สี่สอง ห้าแปดสองตัวเน้นก็เน้นสี่แปด สี่สองและแปดสองตามนี้ นะครับขอให้สี่กับแปดมาก็แล้วกันวันนี้นะครับสายรูด เนาะทุกคนสี่กับแปดต้องมานะครับอ่ะตามนี้นะครับผมทุกสูตรทุกการคำนวณครับมีเข้าแล้วก็มีหลุดครับให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกคนเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะครับผมชอบค่อยตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ เนาะ โอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีก็แล้วกันนะครับผมร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนเด้อนะครับฮานอยวันนี้ขอให้แตกขอให้ปังครับ โชคดีนะครับผมเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ